ชาวลัคนาราศีเมษในช่วง 1-15 ตุลาคมนะครับเราก็มาเช็คกันในช่วงนี้นะครับว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไร นะครับผมก็มากับน้อง มั่งมีนะครับอยู่ข้างหลังนะครับแมวส้มน้อยของผมนะครับนะก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ นะก็ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะครึ่งเดือนแรกนี้การเงินการทองของคุณนั้นท่านใดที่มีรายได้จากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับจะมีมุมที่ดีนะครับหรือว่ามีราย คุณทำธุรกิจออนไลน์ต่างๆตรงนี้นะครับจะมีมุมที่ดีเงินคุณจะเข้ามากขึ้นแต่สำหรับท่านใดที่ทำงานประจำในช่วงนี้ให้ระวังรายจ่ายค่อนข้างเยอะมีสิ่งมาริดรอนบั่นทอนทรัพย์นะอาจจะมีรายจ่ายอาจจะถูกแก๊งตกทรัพย์ นะหรือว่ามีเรื่องเสียเงินนะครับระวังการถูกหยิบยืมเงินแล้วไม่ได้คืนหรือว่ามันแปลว่ามีรายจ่ายค่อนข้างเยอะในช่วงจังหวะนี้ นะแล้วก็การตัดสินใจอะไรต่างๆเกี่ยวกับเงินทองให้ต้องระวังและรอบคอบให้มากในช่วงจังหวะนี้นะครับ มันยังรวมไปถึงว่าจะมีรายจ่ายไปกับการเดินทางไกล นะครับแล้วก็รวมไปถึงว่ารายจ่ายไปกับการติดต่อสื่อสาร นะบางท่านจะนำเงินไปล่อผลประโยชน์บางอย่างนะครับเข้ามาสู่ดวงชะตา นะลองไปสังเกตดูนะอาจจะมีการเสียเงินซื้อของให้ใครบางคนเพื่อได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างมาก็ได้นะครับหรือว่าจะต้องเสียเงินไปนะครับแล้วก็ได้อะไรบางอย่างมาก็ได้นะมันเป็นลักษณะนั้นนะครับรวมไปถึงว่าคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องเงินมีคนช่วยให้ได้เงินมีคนเอาเงินให้คุณ นะครับหรือว่า มันแปลว่ามีคนมาเลี้ยงข้าวคุณก็ได้ไม่เช่นนั้นมันแปลว่า อาจจะมีคนช่วยให้คุณได้เงินมีลูกค้าแนะนำบอกต่อสำหรับนักค้าขายนะครับนะไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะมันเป็นจังหวะดวงดาวที่คุณอาจจะมี ญาติ พี่น้องคนในครอบครัวติดต่อเข้ามาแบบคาดไม่ถึงนะครับมันรวมไปถึงว่าอาจจะมีดวงดาวเนี่ย ช่วงนี้การงานคุณจะมากขึ้น อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่หรือว่ามันมีภาระหน้าที่ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มอาจจะมีงานคู่ขนานคุณทำงาน อะไรอยู่นะอยู่ในองค์กรของคุณคุณอาจจะมีงานเข้ามาเพิ่มนะครับเกิดงานใหม่โดนผู้ใหญ่ป้อนงานให้ทำหรือรวมไปถึงว่ามันแปลว่าเป็นช่วงมีโอกาสเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงระบบงานบางอย่างของคุณก็ได้นะครับเป็นช่วงที่คุณจะมีการตัดสินใจอะไรต่างๆทางการงานได้ดีนะครับเป็นจังหวะที่ดีในดวงชะตาตรงนี้ในการที่จะพัฒนางานของคุณให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับเป็นลีลาชีวิตที่ต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ยังมีโอกาสในเรื่องของ การบุกเบิก การเริ่มต้นไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆยังจะสามารถทำให้กิจกรรมที่คุณทำนั้นมีความสำเร็จช่วงนี้คุณอาจจะมีความวิริยะอุตสาหะภาคเพียรพยายามมากขึ้นหรือคุณจะมีปัญหาบางอย่างให้ต้องแก้ไขแก้ปัญหา หรือมันเป็นมุมที่อย่างนี้ก็ได้ นะเลยจะมี จะมีความท้าทายบางอย่างมีงานยากมาให้คุณได้ทำก็ได้นะหรือว่ามีความท้าทายบางอย่างที่มาพิสูจน์ความสามารถของคุณ นะรวมไปถึงว่าอาจจะมีคนมาจ้องจับผิด คนมา คอยหมั่นไส้ หรือ พร้อมที่จะทิ่มแทงคุณนะครับหากคุณพลาดในช่วงนี้นะครับให้ต้องระวังและรอบคอบในการใช้ความคิดในการดำเนินการทำสิ่งต่างๆช่วงนี้ระวังอารมณ์วู่วามของคุณจะนำสิ่งต่างๆให้เสียหายได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่คุณจะต้องระวังการนัดหมายท่านใดที่มีการนัดหมายกับใครระวังไปไม่ตรงเวลาหรือเขา มาไม่ตรงเวลาก็ได้นะครับนะหรือว่าคุณจะไปเดินทางไปกินข้าวอย่างเงี้ย มันกลับไปไม่ทันเวลา นะครับหรือว่าคุณจะไปทำงานอย่างเงี้ยมีวันในช่วง 1-15 อาจจะไปสายได้นะครับต้องระวังนะ อาจจะมีคนเพ่งเล็งคุณอยู่แล้วก็ดาวบอกว่าอาจจะมีปัญหาดวงจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดใจมีการปะทะกับใครบางคนที่คุณร่วมงานหรือคนใกล้ตัวหรือมีมือดีทางการงานในที่ทำงานในองค์กรนั่นแหละคุณอาจจะไปขัดแข้งขัดขาเขาขัดผลประโยชน์เขาท่านใดที่มีบริวารนะครับคุณจะมีปัญหากับบุตรบริวารนะครับเป็นพิเศษนะในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องจุกจิกใจจากบริวาร มันแปลว่าบริวาร เจ็บป่วยมีสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยมีลูกมีหลาน ลูกหลานอาจจะมีปัญหาสุขภาพหรือว่าจะมีการเสียเงินหรือว่ามีการขัดใจทะเลาะดื้อต่อปากต่อคำได้ในช่วงนี้ต้องระวังนะท่านใดที่บริหารจัดการบริวารหรือท่านใดมีลูกศิษย์ลูกหาคนอ่อนกว่าเขาอาจจะไม่ได้ดั่งใจหรือว่ามีการขัดใจกันหรือทะเลาะกันหรือว่าเขาเจ็บป่วยได้ก็ได้ในช่วงนี้เป็นจังหวะที่คุณนั้นชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับอาจจะมีเรื่องยุ่งมากขึ้นคุณอาจจะไม่ได้มีงานหน้าเดียวทำคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาเพิ่มมีบางอย่างให้คุณทำมากขึ้น นะแล้วก็เป็นจังหวะดวงดาวที่จะมีการเดินทางไกลมีเหตุการณ์ให้เดินทางให้จรลี คุณจะได้รับของที่พึงพอใจทางจิตใจบางอย่างเข้ามาด้วยในช่วง 1-15 หรือว่า มันแปลลักษณะนี้ก็ได้นะครับมันอาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณได้ของมีค่าได้เงินบางอย่างเข้ามาง่ายๆหรือว่าคุณจะมีโชคลาภบางอย่างเรื่องเงินนะครับนะมันรวมไปถึงว่าอย่างนี้ก็ได้ ดาวเนี่ย เงินของคุณเนี่ยจะเสียไปกับสุขภาพของตัวคุณหรือคนใกล้ตัวหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับก็ได้ จะมีรายจ่ายหรือบุตรบริวารก็ได้นะครับมีรายจ่ายอะไรบางอย่างกับบุตรบริวารนะครับต่างๆหรือเกี่ยวกับอยู่ดีได้ซื้อยานะครับก็ได้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผม เอาอันนี้ลงก่อน นะก็ในดวงชะตาในชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับ อาจจะมีส่วนบางส่วนในร่างกายของคุณจะต้องใช้งานหนักนะอาจจะเป็นกล้ามเนื้อ อาจจะเป็น สายตาก็ได้นะครับเคี้ยวอาหารให้ระวังระวังมีปัญหาช่องปากฟันแตกก้างติดเหงือกได้ง่ายๆในช่วงนี้หรือว่าปวดท้องช่องท้องเป็นระบบแก๊สระบบกระเพาะอาหารนะครับเกิดขึ้นกับคุณได้ง่ายแล้วก็ส่วนหัวอาจจะมีการปวดตาปวดหัวได้ง่ายๆในช่วงจังหวะนี้ระวังส่วนหัวจะมีปัญหาแล้วก็เป็นจังหวะดวงดาวที่ อาจจะมีคนบางคนที่คุณไม่อยากติดต่อเขาติดต่อมาคุยกับคุณ นะครับติดต่อมาแล้วคุณไม่อยากคุยด้วยอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นจังหวะดวงดาวที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้พบเพื่อนเก่าคอนเน็กเก่าญาติพี่น้องเก่าๆติดต่อเข้ามาหรือผู้ใหญ่เก่าๆนะครับแล้วก็การร่วมงานกับผู้ใหญ่ยังให้ผลสำเร็จได้นะครับหรือว่ามันแปลว่าคุณจะไปมีกิจกรรมบางอย่างให้ต้องไปอยู่เบื้องหลังใครบางคนหรือต้องเดินตามใครบางคนนะครับหรือว่ามีใครบางคนทำกิจกรรมบางอย่างคุณต้องไปช่วยเหลือเขาอยู่เบื้องหลังหรือสนับสนุนบางอย่างต่อเขาหรือรวมไปถึงว่ามีกิจกรรมบางอย่าง ที่คุณต้องออกหน้าแทนผู้อื่นที่ไม่ใช่งานของคุณอย่างนี้ก็ได้นะครับนะก็เป็นตามดวงชะตามาลักษณะนี้นะครับแล้วก็ อย่าให้ใครยืมเงินนะครับนะก็จะเสียเปรียบได้ในช่วงนี้นะครับชาวลัคนาราศีเมษแต่บางท่านอาจจะมีการไกล่เกลี่ยเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้น นะก็ได้นะครับเป็นจังหวะดวงดาวที่มีคู่ระวังขัดใจจุกจิกทะเลาะมีปากเสียงหรือคู่ของคุณ มีเรื่องให้ห่างเหินกับคุณนะครับเป็นลักษณะคือ เป็นลักษณะที่ว่า คู่ของคุณเนี่ยอาจจะแบบ อารมณ์เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือคู่ของคุณถ้าไม่เช่นนั้นน่ะคู่ของคุณอาจจะเดินทางหรือคู่ของคุณอาจจะ มีเหตุการณ์ให้เข้าไปโฟกัสในเรื่องของกิจกรรมอะไรต่างๆของคนอื่นนะครับมากกว่าตัวคุณก็ได้จังหวะนี้นะครับในช่วง 1-15 หรือว่าคู่เจ็บป่วยก็ได้นะบางท่านจะวางแผนผลประโยชน์ทางการเงินร่วมกับคู่มากขึ้นหรือว่าคุณจะได้ลาภจากเพศตรงข้ามคุณจะได้เงินก็ได้นะจากคู่ได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือบางอย่างจากคนรักเพศตรงข้ามก็ได้เพศตรงข้ามที่ไม่ใช่แฟนคุณก็ได้นะครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ท่านใดที่มีคนรักคู่ครองเนี่ยนะครับไม่ใช่ท่านใดที่โสดนะครับท่านใดที่โสดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเด็กมาชอบหรือว่ามีคนต่างชาติต่างภาษานะมันรวมไปถึงว่า อาจจะมีใครบางคนเข้ามาแต่มันลงเอยไม่ได้อาจจะมีตัวเลือกก็ได้นะหรือว่ามีรักทางออนไลน์รักทางโซเชียลเข้ามาหรือเจอกับใครบางคนในที่แปลกๆก็ได้นะครับนี่คือดวงชะตาของคุณหรือว่าช่วงนี้เนื้อหอม กับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคุณจะลองไปดูนะครับชาวลัคนาราศีเมษ ถ้ามีแผนที่หยิบจับงานเก่าๆที่ยังไม่เสร็จมารื้อใหม่เนี่ยมันจะมีความสำเร็จในช่วงจังหวะนี้นะครับนะชาวลัคนาราศีเมษผมพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับนะในส่วนของเลขนำโชคนะ เลขรหัส ATM เลขกระเป๋าสตางค์เลขคนรักคู่ครอง นะก็จะให้โชคคุณนะครับ ช่วงนี้ค่าไฟคุณจะมากขึ้นหรืออุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าคุณจะเสียหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือถือคุณหล่นได้นะครับแล้วก็รถคุณจะมีรอยขีดข่วนได้นะแล้วก็เอกสารคุณจะหายนะหรือรวมไปถึงว่า อุปกรณ์อะไรบางอย่างที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณมันพังนะครับก็ได้นะมันเป็นลักษณะนี้ก็ได้ ก็อย่าลืม ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนตุลาหากรอโอกาสต่างๆในเรื่องของการงานหรือรอจัดการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือมรดกนั้นมีมุมที่ดีนะครับ นะหรือว่าคุณจะได้ของใหม่เข้าบ้านก็ได้ หรือท่านใดทำงานต่างประเทศก็จะมีความสำเร็จหรือรอโอกาสงานเกี่ยวกับต่างประเทศก็จะมีมุมที่ดีตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับ ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรก็มีผู้ติดตามอย่างเหนียวแน่นนะครับก็ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามมาตลอดนะครับนะในดวงชะตาของคุณคุณอาจจะในช่วงนี้คุณอาจจะมีรายได้พิเศษหรือท่านใดมีรายได้พิเศษอยู่แล้วโดยเฉพาะ มีมายาวนานในช่วงนี้มีโอกาสทำเงินได้ดีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเป็นรายได้ที่ทางไกลติดต่อทางไกลอะไรต่างๆนะครับสวัสดีครับ